สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้รับฟังทางบ้าน ที่นี่สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณห้องออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีจะทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 รับชมการถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวีตั้งแต่เวลา 13:50 น.สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล www.glo.or.th แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล GLO Lottery Official และ Line Today ทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ด้วยระบบ AM ความถี่ 891 กิโลเฮิรตซ์ตั้งแต่เวลา 14:30 น.ค่ะ รายนามคณะกรรมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 มีดังต่อไปนี้ อธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข นายพงษ์เกษมไข่มุกเป็นประธานกรรมการ คณบดีโรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตรองศาสตราจารย์ดร.ธนภัทร ปัจฉิมเป็นกรรมการ ผู้อำนวยการฝ่ายบริการวิเคราะห์ข้อมูลสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่องค์การมหาชนนางวรพิชยาระเบียบโลกเป็นกรรมการ ประธานกรรมการกรุ๊ปจำกัดมหาชนนางสศิกรฉันเศรษฐ์เป็นกรรมการ ผู้แทนภาคประชาชนที่ปรึกษานายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยนางสาวณัฐนิชาบวรรัชพงศ์เป็นกรรมการ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติรองผู้บังคับการตรวจสอบภายใน2สำนักงานตรวจสอบภายในพันตำรวจเอกหญิงกษรินหิรัญย ขออภัยค่ะกษรินนะคะหิรัญยูปกรณ์ค่ะเป็นกรรมการค่ะ ผู้แทนกระทรวงการคลังนักวิเคราะห์รัฐวิสาหกิจชำนาญการพิเศษสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนายทรงธรรมชูเงินเป็นกรรมการผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่3นางสาวมัทุรีโยคีเป็นกรรมการ ผู้แทนการปกครองกระทรวงมหาดไทยผู้อำนวยการส่วนการอนุญาตโรงแรมและกฎหมายสถานบริการสำนักการสอบสวนและนิติการนายกลธรศรีชุมจันทร์เป็นกรรมการ ผู้แทนสื่อมวลชนดารานักแสดงนางสาวลัคนาวัฒนวงศ์สิริหรือคุณอุ้มลัคนาค่ะ อุปกรณ์ในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะคืออุปกรณ์ออกรางวัลนน C1 นะคะใช้สำหรับการออกรางวัลเลขหน้าเลขท้ายและรางวัลที่1ค่ะอุปกรณ์ออกรางวัลอัตโนมัติมัลติพิกค่ะใช้สำหรับการออกรางวัลที่2และรางวัลที่3วงล้อออกรางวัลค่ะใช้สำหรับการออกรางวัลที่4และรางวัลที่5ค่ะการออกรางวัลที่4และที่5นะคะมีวงล้อทั้งหมด12วงค่ะแต่ละวงมีหมายเลข0ถึงหมายเลข9ครบ10หมายเลขและในวันนี้นะคะประธานกรรมการได้เลือกใช้วงล้อหมายเลข2ค่ะวงล้อหมายเลข4วงล้อหมายเลข5วงล้อหมายเลข7วงล้อหมายเลข10และวงล้อหมายเลข12ค่ะ เหลืออีก6วงล้อไว้สำรองต่อไปนะคะประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักวงล้อเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมเพื่อเสี่ยงลำดับในการตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลขว่าจะนำไปตั้งหมายเลขคละกันค่ะเพื่อให้ประธานกรรมการละ1ลูกนะคะว่าจะใช้หลักใดในการ